สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้กับพี่น้องชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะนะ จะสิ้นปีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องค่ะเป็นเดือนสุดท้ายของปีพี่น้องชาวราศีพฤษภวางแผนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วหรือยังคะมีเป้าหมายแล้วหรือยังในเดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคลิปนี้นะคะเป็นคลิปรายเดือนนั้นป้าหมอจะทำนายให้เจาะๆไปสี่เรื่องด้วยกันนะคะ พี่น้องชาวราศีพฤษภนะจ๊ะเป็นแนวทางเนาะก็คือเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักและก็เรื่องของสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะ นะเป็นแนวทางนะในการวางแผนจัดการทั้งสี่เรื่องนั้นเนี่ยยังไม่ประมาทนะในเดือนธันวาคมค่ะโอเคนะคะเรามาดูกันค่ะเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของการงานถ้าเรื่องการงานนั้นขึ้นไพ่นะคะ อ่า The ขึ้นไพ่นะคะ The Hangman นะคะพี่น้องค่ะนะ แล้วก็ Wheel of Fortune แล้วก็ The World พี่น้องชาวราศีพฤษภนะคะด้วยความยินดีนะการงานในเดือนธันวาคมนั้น ดีมากมายนะถ้าเป็นแบบนี้ใครที่ว่างงานอยู่ก่อนหน้านี้นะคะพี่น้องค่ะนะหัวห้อยหัวทิ่มนี่ ต่อไปนี้ก็จะมีงานทำก็คือเดือนธันวาคมนะคะและงานนั้นก็บอกว่าจะดีกว่างานเก่าค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับเรื่องของการ ส่วนเรื่องของกิจการนะของพี่น้องชาวราศีพฤษภก็ดีเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนะก่อนหน้านี้อาจดูว่าจะเงียบๆในส่วนของลูกค้าขายของไม่ดี แต่ขึ้นไพ่สองใบนี้นั้นเนี่ยรับรองนะคะในเดือนธันวาคมนั้นส่งท้ายปีเก่านั้นเนี่ยเฮงๆจริงๆสำหรับเรื่องของการงานนะคือพี่น้องชาวราศีพฤษภและก็เหนื่อยมากมายเนื่องจากว่ามีงานเข้ามาเยอะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาคือพี่น้องชาวราศีพฤษภค่ะอ่า โอเคนะคะดีมากต่อไปมาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะเรื่องของการเงินขึ้นไพ่ The Death The Star แล้วก็ The Emperor นะคะ คือจักรพรรดิสามใบนี้นั้นเนี่ยจะบอกว่าดีก็ดีจะบอกว่าไม่ดีก็ก็ไม่เชิงนะคะก็มาทำนายบอกว่าถ้าขึ้น The Death ไพ่ตัวตนณขณะนี้ก่อนหน้านี้พี่น้องชาวราศีพฤษภเงินเกลี้ยงอะนะจบอะนะหมายความว่าเงินคว่ำหมดเลยนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสียเงินหนักๆเสียเงินกับ การรักษาสุขภาพเสียเงินจากสิ่งของเสียหายซื้อของ หรืออุบัติเหตุหรือเกี่ยวกับสุขภาพได้หมดเลยนะที่ผ่านมานะคะแต่ในเดือน ธันวาคมการเงินดีขึ้นนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะพี่น้องค่ะนะมีคนอุดหนุนเราในส่วนของกิจการนะดีขึ้นได้เงินได้เม็ดเงินมานะ แต่ว่าถามว่ามันพุ่งไหมมันไม่พุ่งเพียงแต่ว่ามันไม่แย่กว่าเดิม ไม่แย่กว่าที่ผ่านมานั่นเองค่ะพี่น้องชาวราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะคะใครคิดที่จะทำงานรับงานเพิ่มหรือหาเม็ดเงินเข้ามาทางช่องทางไหนลุยได้เลยนะคะพี่น้องคะไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับสามใบนี้นะจ๊ะอ่าโอเคผ่านต่อไปมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างดีมากมายทราบพี่น้องชาวราศีพฤษภเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นก็คือขึ้น The Star เอ้ย The Sun นะคะ The Sun นะคะ The Hierophant แล้วก็ Strength นะคะก็คือไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรทั้งสองทั้งสามกรณีคือกรณีที่คนที่มีครอบครัวแล้วณขณะนี้ก็รู้สึกว่าจะรักสามัคคีช่วยกันทำมาหากินมีเหตุมีผลอ่าอย่างนี้แล้วก็คนที่มีความ มีคนรักอยู่ณขณะนี้นั้นก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะแต่งงานมีบุตรนะคะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะสร้างครอบครัวกันมีการวางแผนจัดการในเดือนธันวาคมนะเพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมนั้นเนี่ยรู้สึกว่าพี่น้องชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยในดวงของความรักความสัมพันธ์เนี่ยดีมากมายส่วนกรณีที่ กรณีที่ยังไม่มีใคร นะคะไม่มีคนรักนี่ก็มีโอกาสที่จะเจอ คนที่โอเคนะคะพี่น้องคะเพื่อที่จะได้ศึกษาใจกันนะแน่เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีพฤษภในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคมนั้นเนี่ยป้าหมอว่า เยี่ยมนะคะอ่า สุดท้ายมาดูเรื่องของ สุขภาพบ้างเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะนะคือขึ้น The Devil The Fool แล้วก็ The Empress นะคะ ปรากฏว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคค่ะพี่น้องนะโดยเฉพาะพี่น้องชาวราศีพฤษภ ที่เป็นผู้หญิงนะคะมีโอกาสที่ที่จะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของภายในนะคะมดลูกมดลูกนะระบบภายในอ่ะไม่ค่อยที่จะดีนะคะพี่น้องขานะให้ระมัดระวังโรคของผู้หญิงเนี่ยก็คือเรื่องเลือดเรื่องลมนะประมาณนั้นนะคะส่วนผู้ชาย เป็นโรค ประจำตัวอาจจะกำเริบนะคะหรือเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของ หนุ่มเจ้าสำราญ <laughs> แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็คือ The Devil คือความหมายว่า เราเป็นหนุ่มเจ้าสำราญนะคะอ่ากินเที่ยวดื่ม สูบอย่างนี้ ไม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะ ถึงเวลานะถ้าสมมุติว่าเราอะนะ ดื่มจัดนะคะเที่ยวกลางคืนแล้วไม่ได้พักผ่อน โรคประจำตัวก็จะกำเริบทันทีเลยนะคะพี่น้องชาวราศีพฤษภ เที่ยวนี้เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเลือดลมอ่าโรคโรคภายใน นะผู้ชายก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าอะไรที่แบบใช้ร่างกายที่แบบแบบแบบฟุ่มเฟือย ก็คือทำร้ายร่างกายนะดื่มจัด นะเที่ยวกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะอย่างนี้ ไม่ได้เลยนะคะพี่น้องชาวราศีพฤษภค่ะอ่ะโอเคทั้งสี่เรื่องนั้นเนี่ย เป็นแนวทางนะคะพี่น้องชาวราศีพฤษภนะเพราะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องในเดือนธันวาคมนั้น โชคดี แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในเรื่องดีๆแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ